สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็น TOYOTA COMMUTER นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะคู่หน้ามือ 2 ญี่ปุ่นยอดนิยมนะครับ HONDA STREAM เบาะผ้านะครับ สภาพสวยกริบเลย เบาะถอดผ้าซักทำความสะอาดเรียบร้อย ฟองน้ำแน่นนะครับผม แล้วก็ผ้าสวยฟองน้ำแน่น รางเลื่อนเป็นรางยูนะครับผมเลื่อนหน้าถอยหลังมือเดียวคล่องๆครับผม แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ โช้คขึ้น โช้คลงครับผม พอนั่งกระชับตัวกำลังดีนะครับเบาะมีเท้าแขนด้านข้างพับเก็บได้นะครับ ขึ้นลง ประมาณนี้นี่เป็นรางยูอันนี้การแปลงขานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายด้านคนนั่ง นี่ด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับเลื่อนหน้าถอยหลังก็คล่องๆนะครับผมเบาะมีกระเป๋าหลังให้ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวาเลย ปรับเอนนอนได้นะครับ เยอะเลย อันนี้มันติดข้างหลังนะครับ แล้วก็แปลงขาติดตั้งเราต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายรับประกันดูแลให้หลังการติดตั้งยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085 090 3855 ขอบคุณครับ